อุ้ย วันนี้นะครับ เราแบบ โอเคเราคือเป็นคลิปแรกที่เราลงทุนเลยนะครับ แบบ ลงทุนนะครับ ดูซิเป็นยังไงนะครับถ่ายยังถ่ายยัง เอาถ่ายแล้วเหรอเอ้า สวัสดีครับท่านผู้ชม สแตกแดกห่าครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับจิ๋วนะครับไก่เทอร์โบนะครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมมา นี่ นี่ ไม่ต้องบอกนะครับว่าคืออะไรครับ จุครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เป็น จุเนื้อนะครับผมเสือ อันนี้เสือครับเสือร้องไห้ครับ เสือร้องไห้ นะครับ วันนี้จัดเต็มครับวันนี้ นะครับ วันนี้จะมากินเสือครับผม นี่ แจ่วขมครับ แจ่วขมทั่วไปแหละใส่บี นะครับแล้วก็ใส่ข้าวคั่วใส่พริกผง แล้วก็ ชูรสนะครับผม อันนี้ก็ สำหรับบางทีเราไม่กินดิบอะใส่นี่นะครับ นี่กินดิบ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะกินแบบอันนี้ผมสั่งมาสองแบบอันนี้ผมให้เขาหั่นให้ด้วยผมขี้เกียจหั่นนะครับ อันนี้เป็นแจ่วบีนะครับที่ผมกินนะครับ นี่ครับ อืม ขมคัก ขมขนาดเลยครับผู้ชมครับ อืม ผักแพรวครับ นะ เนี่ยจุกับผักแพรว จิ้ม คือแบบ วันนี้ผม นะ อยากให้ท่านผู้ชมนะ ได้ดูกับได้แล้วก็ได้ดูกับผมนะแล้วก็แบบติดตามไปกับผมเลยนะครับ ก็คือว่ามันจะนะอร่อยไม่อร่อยก็นี่เลย นะครับ แต่ว่าผมว่ามันใช้ได้นะ อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาเนื้อเสือนะครับ เสือเอาสะดุ้งน้ำร้อนหน่อยนิดนึงนี่ ไม่ดิบเกินไป เสือสะดุ้งน้ำร้อนนะ เสือสะดุ้งน้ำร้อนเดี๋ยวดูคำนี้จะอร่อยไหม ครับแจ่วขมครับ อืม นี่ ขม ผม คือแบบ ผมตายไม่เอาเรื่อง <laughs> ครับ บีแท้เลยครับท่านผู้ชมนะครับ ยี่สิบบาท ขมอีหลี ขมบักคักเลย นี่ อื้อหือ อื้อหือ กินกับหอมนี่มัน สุดยอดเลยครับ มันแบบแซ่บอีหลี นะครับ มาเรามาลองตับกัน ตับหวานครับท่านผู้ชมตับหวาน ตับหวานๆเลยโอ้ใสจริงเลยว่ะนี่ ขอบใสอย่างเงี้ยสด นะครับ นี่ อืม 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 อืมแต่มันหั่นถึงเอ็นเนาะ โอเค ไปครับ แคบๆเนาะ อืม ตับสดคักว่ะ ตับสดอีหลีท่านผู้ชมตับสดอีหลี ครับ สดอีหลีครับมีดบ่เข้า อืม ว่าต้องให้เพิ่นห่อซอยมาให้ นี่ อีสานบวกจีนครับวันนี้ใส่ตะเกียบ นี่ อืม สดคักอีหลีครับ สดอีหลี ก็ไม่พอผ่านเลย จับตัดมา สดอีหลี อืม ไม่แซ่บว่ะ อู้แก้วนี่ขมอีหลีครับท่านผู้ชมครับ ขมอีหลี นี่นี่ท่านผู้ชมนี่คำนี้ ถาเบิ่ง อื้อหือ คือแบบว่ามื้อนี้นี่ผักเต็มเลยครับ <laughs> ครับ ขาดบ่ได้เลยนี่ ผ้าขี้ริ้วพันตับ นี่ นี่ใส่ครับห่อครับ นี่ พันครับ นี่ นี่ครับ นี่ครับ แบบนี้เลยครับ อืม มันคักอีหลีครับ เป็นคนกินดิบบ่ได้หลายครับท่านผู้ชมครับ กินได้ น้อยๆเนาะ สุกแน่ดิบแน่ปนกัน นี่ นี่ อืม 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 อื้อหือ ผักแพรวครับ สุดยอดดีครับผักแพรวครับ เข้ากันกึบเลยครับ บัดที่นี่ เนื้อดิบเอ้ยเนื้อสดครับ สดมันสิแซ่บกว่าครับ เอ้ยเนื้อเนื้อเนื้อดิบมันเนื้อสุกมันสิแซ่บกว่า อื้อหือ ว้าผมเบิดซะสัว แซ่บปานใด แซ่บอีหลีครับมันต้องขออภัยหลายๆครับ แบบกินแบบแซ่บบ่ได้มองกล้องเลยครับผม <laughs> แซ่บอีหลี อืม อืม ต้นหอมนี่มันซอยได้เลยครับซอยตัดตัดคาวได้ นะครับ ซอยตัดคาวได้นี่ สุกมาแล้วติดมันพร้อม นี่ติดมันพร้อมครับท่านผู้ชมโอ้เฮีย ฮะ มักแต่บีนี่แหละครับ เห็นไหม ของแท้ใช่ไหม ข้นนี่ป่ะ ขม แบบว่าขมแบบ ขมแบบลืมตายเลยครับ ขมตายเบาเรื่องจริงๆนะครับ นี่เลย จิ้มจุ นี่ ช่วงต่อไปเป็นช่วงเนื้อสุกนะครับ โอ้โห มันให้รสชาติที่ นัว <coughs> เนื้อสุกมันนัวกว่าเนื้อดิบเด้ มันมีความมันมันมีความนัวกว่า เนื้อดิบมันหวานหวานเนี่ยฮะ ดิบหลายกูขยันสู อันส่วนผ่าขี้ริ้วมันนี่เขาเอิ้นว่าผ่าขี้ริ้วนี่ มันเป็นเหมือนกระเพาะอาหารเนี่ยนะครับ กระเทียมกระเพาะหมูเนี่ยแหละ ถ้ามันเป็นริ้วๆ คักอยู่ดอกครับพี่น้องคักอยู่ ครับ คักเติบอยู่ดอกครับบูแบบว่า มันจะแซ่บอยู่ครับ แซ่บหลายแล้วมื้อนี้ครับ ย่างแซ่บเลยครับ ติดใจถ้าบีนี่นะครับเนี่ย บีแท้ได้ครับเนี่ยอู้แบบ ขมปีเลยครับแบบ เออ ขมปีฮักครับผม <coughs> กะ ขอขอบคุณนะครับทุกกำลังแรงใจนะครับผม สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ว่าติดตามนะครับ ว่าจะเป็นรายการไก่นะครับรายการ ย้อนรอยประวัติไก่ชนเงินล้านนะครับผม อ่าหรือว่า เป็นรายการสแตกแดกห่านะครับที่ว่าเกี่ยวกับการกินนะครับ ก็มี ก็ ขอบคุณนะครับผู้ติดตามก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นะครับขอบคุณผู้ติดตามทั้งหนึ่งร้อยสี่สิบท่านด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ท่านได้ทำให้ผมให้ผมรู้นะว่า ผม สามารถทำได้นะครับผมเริ่มต้นจากศูนย์ตอนนี้ก็มาหนึ่งร้อยสี่สิบคนแล้วนะครับสำหรับผู้ติดตามทาง YouTube นะครับ แล้วก็ ขอบคุณอีกทีนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่กดไลค์นะครับ แล้วก็กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ก็ แต่ว่า ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ อันนี้เป็นรายการสแตกแดกห่านะครับสแตกแดกห่านะครับ พิมพ์เข้าไปใน YouTube เห็นเลย พิมพ์รายการสแตกแดกห่ามันจะขึ้นชื่อรายการที่ผมทำคลิปไว้เสร็จปุ๊บท่านผู้ชมก็กดเข้าไปดูนะครับ ดูแล้วก็กดเข้าไปกดติดตามด้วยกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราอีกนะครับผม ครับในช่องของผมก็ทำอยู่หลายรายการนะครับ ก็มีรายการไก่ชนนะ มีคนดูอยู่ มีคนดูเป็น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 หลายพันอยู่นะครับ แต่มันผิดกฎ YouTube ก็ไม่เข้าใจว่าทำไม YouTube ต้องสั่งลบคลิปผมด้วยนะ ผมก็ลบไปหลายคลิปแล้วแหละ แต่ว่า ก็คือผมก็ทำอยู่ ผมก็ อันไหนเขาให้ลบผมก็ลบไปนะครับ สามสิบกีบกันแทนาครับ สามสิบกีบกันแทนา ครับ เสือ กินผู้เดียวเป็นบ่เบิดดอก หลายผล ผักกะหลาย ซื้อมากับบ่แม่นว่ากิน มักประกอบฉากซื่อๆ กินเป็นบางอัน เนี่ยดิบก็กินบ่ได้หลายดอกครับ ส่วนมากกินสุก ลวกไปซะ ไผเอาพากินเนื้อดิบเนาะ ก็กินได้อยู่นิดหน่อยๆปิดท้ายเนื้อดิบเบิ่งจะคำดูมา นี่ แต่มันมันนุ่มนะ คือแบบ เนื้อดิบมันนุ่มกว่าอืมเพราะฉะนั้นยามเราลวกเราอย่าลวก โดน ให้ลวกกึ่งสิบ <coughs> คันบ่มักเหนียวนะ กึ่งสุกกึ่งดิบจักหน่อยนี่ อันนี้คั่วตับครับเนี่ย ขอขออภัยครับอันนี้คั่วตับครับ คั่วตับ คั่วตับเนี่ยนี่เพิ่นว่าสุดยอดเลยนะครับเนี่ย คั่วตับหมูเนี่ยเพิ่นว่าสุดยอดเลยผมผมสิได้ลองเบิ่งคั่วตับคั่วตับเนื้อมื้อนี้ คั่วตับซี้นคั่วตับงัวนะครับ ว่ามันแซ่บปานใดนะครับอืม คั่วตับครับสำหรับคำนี้ครับคั่วตับนะครับมันจะเป็นหยาบๆอ่ะ อืม หยาบแล้วก็มัน โอ้ หยาบมันเนี่ย เนื้อติดมันครับ นี่ อืม ขอขอบคุณอีกทีครับ ขอติดขอขอบคุณ การติดตามและรับชมนะครับสำหรับรายการสแตกแดกห่าวันนี้ก็ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ